ห้องเรียนคุณครูปอย ชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนบ้านโนนสูง นิ้วโป้งตัวใหญ่ มีใบหน้ายิ้ม นิ้วชี้จิ้มริม ยิ้มสวยกว่าใคร นิ้วกลางชอบโกรธ ชอบโทษใครใคร นิ้วนางร้องไห้ นิ้วก้อยคืนดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูปอย ในกิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะ ในกิจกรรมวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำอะไร ก่อนอื่นเด็กๆไปเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจ พร้อมทั้งเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ ไปดูกันเลยว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ กระดาษ ดินสอหรือปากกาเมจิก ดินสอสี เด็กๆทราบกันไหมเอ่ยว่าภาพเหล่านี้เรียกว่าอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ เรียกว่าวงกลม วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆวาดภาพโดยมีวงกลมเป็นส่วนประกอบค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ คุณครูก็จะวาดรูปวงกลมก่อนเลยค่ะ วง วง แล้วก็วง แบบนี้ ต่อไปคุณครูก็จะมาต่อเติมภาพค่ะ รูปอะไรนะ พี่หมี แล้วรูปนี้ล่ะ มีตา มีปาก ว้าว อะไรนะ รูป ปลาค่ะ รูปต่อไป พระอาทิตย์ รูปนี้จะเป็นอะไรนะ โอ้ มีจมูก มีตาแล้ว นี่คือหูค่ะ โอ้ รูปหมูนั่นเอง เอ๊ะ มีปาก มีตาแล้ว หูแล้ว มีหนวดด้วยค่ะ พี่แมว รูปนี้อะไรนะ เอ๊ะ ยังนึกไม่ออกเลย โอ้ มีใบพัดด้านบนด้วย เด็กๆคิดว่าอะไรคะ เฮลิคอปเตอร์ค่ะ รูปนี้คุณครูก็จะวง วง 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 วงกลมเยอะแยะเลย โอ้ กลายเป็นองุ่นแล้วค่ะ รูปนี้ง่ายมากเลย วงกลมนิดหน่อยมีใบด้วย ส้มนั่นเอง เอ๊ะ วาดอะไรดีนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เด็กๆคิดออกหรือยังคะ รูปพี่เต่า ถูกต้องค่ะ รูปนี้คุณครูจะวาดก่อนเลย แล้วครูก็จะค่อยวงกลมเป็นมะเขือเทศค่ะ อืม ได้หลายรูปเลย เด็กๆพอจะวาดได้กันไหมคะ ตอนนี้เรามาระบายสีกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กิจกรรมท้ายนี้ให้เด็กๆวาดภาพที่มีส่วนประกอบของวงกลม หรือวาดต่อเติมภาพจากรูปวงกลมตามจินตนาการพร้อมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูชมบ้างนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ